สวัสดีครับ เดี๋ยวมาตอบคอมเมนต์พี่คนนี้ก็หน่อยว่าวิธีการ ตรวจเช็คหลอดไฟท้าย หรือวิธีการถอดไฟท้ายเปลี่ยนไฟท้ายทำยังไงตามมาดู มาดูเครื่องมือที่เราต้องใช้ เช็คไฟ แล้วก็ ดอกจีบเบอร์ T30 มาเริ่มไขกัน ดูฝั่งนี้น็อต2ตัว ไขเลยหมุนซ้ายทวนเข็มนาฬิกา ปั๊บ ไฟท้ายดึงสไลด์เข้าหาตัว นี่สไลด์ออกมาอย่างนี้จบแล้ว ถอด ค่อยๆถอดนะ หมุนซ้ายเหมือนกันทวนเข็ม กด หมุนซ้าย นี่ ถอดออกได้เลย มันก็จะร้อนๆหน่อย วิธีการเช็คมาดูวิธีการเช็ค คีบลงกาวตัวถังเลย <coughs> จิ้มดูหาขั้วหนึ่งนี่ไฟ นี่คือไฟหรี่ ไฟมาอันนี้คือฟิวไม่ขาดถ้าไฟไม่มาเนี่ยเราต้องกลับไปดูที่ฟิว อีกอันหนึ่งจะเป็นลบ ก็จะไม่มีไฟ ทีเนี้ย ถ้าเราอยากรู้ว่าไฟเบรกติดไหมหาคนไปเหยียบคนหนึ่ง ไฟก็จะสว่างขึ้นกว่านี้อีกหนึ่งที อันนี้คือวิธีเช็คเบื้องต้นถ้าไฟไม่มาเช็ค1ฟิว 2ไล่สายไฟถ้าฟิวไม่ขาดไล่สายไฟครับ ถึงจะรู้ว่า ขาดเพราะอะไรโอเคนะผมมาตอบให้แล้วขอบคุณมากครับฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยนะคลิปหน้ามาทำใครบอกอะไรมาทำกัน บาย